อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง AYAMA Capital ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป deck V นะครับผมของเจ้านี่เลยครับ วอเคเลียนไม่ใช่ <laughs> ก็ใช่แหละ แต่มันก็คือ clan เจเนซิสนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็น ตัว deck ที่ได้ของเสริมใหม่จากชุด VBC 12 นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม เริ่มจากตัวเริ่มครับผม ตัวเริ่ม ก็เป็นของใหม่เลยนะครับ อย่างตัวของ Incipient Long Tail นะครับผม เป็นตัวเริ่มที่พี่โอ๊ตมองว่าน่ารักที่สุดแล้ว <laughs> ก็แต่ตัวนี้เพราะว่าน่ารักล้วนๆเลยนะครับผมใส่ไปเลย1ใบนะครับ ก็จะมี skill ครับโดนอะไรครับตัวหนึ่งหยิบ skill ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งสูงกว่านั่นเอง ต่อไปครับผม Critical Trigger ครับพี่โอ๊ตใส่เป็นคี12นะครับผมก็จะเป็น คี Sentinel ครับ แล้วก็คีธรรมดาครับ8ใบแล้วก็ heal 4ใบครับผม ก็จริงๆแล้วมันสามารถเล่นเป็นคี16ได้เนาะอันนี้คือแล้วแต่คนชอบ แต่ว่าพี่โอ๊ตเนี่ยจะเล่นเป็นคี12 heal 4นะครับผมเพื่อ save บ้างเอาไว้ save นะครับเผื่อ บางทีเราขึ้นคี16แล้วเราปิดไม่ลงเนี่ยมันโอกาสรอดอาจจะน้อยลงไปอีกนะครับผมการมี heal ใน deck ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ดีนะครับเอาไว้เล่นในเกมยื้อได้เอาไว้ในระดับหนึ่งสมมติว่าเราปกติโอเคเราเล่นประมาณ2 turn อะเนาะที่แบบลงโอเค2รอบแล้วเราก็เริ่มจะหมดแล้วใช่ไหม ถ้าเราอยากเล่น turn ที่3ก็อาจจะต้องมี heal trigger เป็นตัวช่วยนั่นเอง <coughs> โอเค trigger ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็จะเริ่มที่ ตัวแรกก็คืออันเก่าเนาะตัวเก่าอย่างตัวของ DK แห่งทางเที่ยงตนนะครับผม คนนี้ก็เหมือนเดิมเทคแวนเลียครับลงสนามเอามือหนึ่งใบเข้า soul เปิด7หยิบผู้ขับขานดาราไม่เกิน2ใบ แล้วก็เอาขึ้นมือนะครับผมถ้าเอาขึ้นมือ2ใบได้1คลิปลง vanguard นะครับก็ยังใส่4เนาะก็จะเป็นตัวที่ดีสำหรับ deck เจเนซิสสายโอเคเลียนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวใหม่ครับอย่างตัวของ เบครุกแห่งการแบ่งชั้นนะครับผม4ใบคนนี้มี2 skill ครับเป็นของใหม่เนาะบอกว่าเมื่อถูก retire จากช่องการ์ดครับนำมันเข้า soul ได้แล้วก็ เทคช่อง van ครับเมื่อลงสนาม soul blast 1ครับผมแสดงผู้ขับขานดาราหรือเทพดาราจากในมือของคุณ1ใบครับ ค้นหาตัวของ อาร์คทูแห่งจิตเมตตานะครับผมจากในกองครับไม่เกิน1ใบขึ้นมือและสับกองนะครับผม อ๋อใช่ถูกต้องครับ ใส่เกณฑ์1ไว้เท่านี้นะครับผมซึ่งการมาของเจ้านี่นะครับมันคือการมาของตัวของไล่ๆเกณฑ์1และเกณฑ์2ของวอลเคเลียนนั่นเองทำให้หลุดเกณฑ์1เกณฑ์2ได้ยากขึ้นนะครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากนะครับเกณฑ์1เลยใส่เพียงแค่8ใบนั่นเอง <coughs> ต่อไปไปที่เกรด2ครับ ก็จะเริ่มตัวของอาร์คทูแห่งจิตวิญญาณแห่งความเมตตาครับ แห่งจิตวิญญาณบอกมี2 skill ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เจ้าเกรด1ใบนี้เป็นคนหาเนาะซึ่งเป็นเกรด2นะครับผม คนนี้มี2 skill ครับ skill แรกใน soul ครับผมการ์ดใบนี้เกรดบวก2แปลว่าคนนี้นะครับจะมีเกรดเป็นเกรด4เมื่ออยู่ใน soul นั่นเอง แล้วก็อีก skill ครับ auto มาช่อง van rear เมื่อมันลงสนามครับผม counter blast 1ครับแสดงผู้กับขานดาราหรือเทพดาราจากมือนะครับ1ใบ จากนั้นนะครับผมได้รับ1 Imaginary Gift Force นะครับนำมาลงที่ vanguard ถ้าทำนะครับผม แล้ว มีตัวของ เบคลุกแห่งการแบ่งชั้นก็คือเจ้าคนนี้ใน soul นะครับผมเราจะได้จั่วการ์ด1ใบครับอันนี้ใส่3ใบเลย ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะครับในการเพิ่มเกรดมาไว้ soul blast ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อไปพี่ก็จะใส่เป็นตัวของไฟโนเมนัสแห่งกลุ่มดาวครับอันนี้2ใบ คนนี้ครับมี2 skill เนาะ skill แรกบอกว่า van rear ครับผมเมื่อโจมตีบวก 5,000 ตาม Force Marker นะครับในสนาม ก็คือมี7ใบก็บวก 35,000 มี5ใบบวก 25,000 4ใบบวก 20,000 นะครับ แล้วอีก skill ช่อง rear ครับ once per turn ถ้าบนช่อง van นะครับมี marker ที่เป็น Force Marker ครับ3ใบหรือมากกว่า counter blast 1ครับแล้วก็จั่วการ์ด1ใบอันนี้เป็นตัว ตีที่ดีนะครับแล้วก็คืนจั่ว มือคืนได้ดีนะครับผมก็ใส่ไว้แค่2ใบนะครับก็เอาไว้ใช้ในบางจังหวะ ที่เหมาะสมนะครับผมแล้วก็ ตัวของเจ้านี่เลยครับอย่าง ผู้กัดกินด้วยความละโมบครับเกรฟนิวอันนี้เป็นของใหม่เนาะ คนนี้เนี่ย ถ้าใครไม่ชอบอะครับใส่เป็นคนนี้4ก็ได้ อันนี้ มี skill ครับในช่อง van rear เมื่อลงสนาม counter blast 1ครับผมนี่พี่ขออ่านนิดนึงนะ soul charge 1ใบครับแล้วก็เลือกการ์ดจาก soul 1ใบเอาขึ้นมือครับผม ก็มันจะดีตรงที่ เราสามารถเก็บการ์ดที่เราต้องการได้ พีอาร์ฮิวคริเซน ไฟโนไมนัสหรือเกรด3ต่างๆที่เป็นตัวเล่นนะครับผมเก็บขึ้นมือได้แล้วก็มี skill บนช่อง rear เมื่อโจมตีครับ soul blast 1ตัวเองบวก 10,000 ก็เป็นตัวตีที่ดีด้วยนะครับผมเกรด2ก็ใส่เพียงเท่านี้ครับ7ใบ ต่อไปเป็นเกรด3ครับเกรด3ก็จะเริ่มจาก เจ้าตัวของยูเรนัสร่าง2อันนี้ใส่ไว้4ใบ แล้วก็ยูเรนัสร่างแรกครับอีก4ใบ ก็2ตัวนี้เราก็ออกมานานแล้วนะครับ skill ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็พี่จะใส่เป็นแอฟไทออสด้วยครับ2ใบ เนี่ย แล้วก็ตัวใหม่ครับอย่างตัวของ มังกรสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ เอโอสอาเนซิสดราก้อนนะครับผมอันนี้4ใบคนนี้นะครับจะมีทั้งหมด3 skill นะครับผม skill แรกครับผมช่อง vanguard continue ครับถ้ามี5 Force นะครับเปิดแดนดาราได้ ก็ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เปิดแดนดาราได้ด้วยเช่นกัน อีก skill ครับช่อง van rear ครับผม auto เมื่อลงสนามครับอันนี้เป็นตัวหากินเลยนะ บอกว่าเมื่อลงสนามเนาะ blast หนึ่งครับ หาเทพดารานะครับจากกองการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบขึ้นมือ จากนั้นถ้านำขึ้นมือครับผมได้ force 1ใบลงที่ vanguard ก็มันมีแต่ได้กับได้ครับตัวมันลง rear ลง van blast หนึ่งหาวอลเคขึ้นมือได้1 gift ลง van นี่คือของดีมาก และอีก skill หนึ่งครับที่ดีกว่าครับผมช่องการ์ดครับ เมื่อเข้าสนามครับผมเมื่อลงสนามคือลงช่องการ์ดแล้วเนาะ สามารถทิ้งนะครับเทพดาราหรือผู้ผ่านดารานะครับผมหรือก็คือเราเกียร์3ทั้งหมดในมือเนี่ยแหละหรือว่าเกียร์3แล้วก็เกียร์5เพื่อเลือก unit 1ตัวครับจะไม่ฮิตจะจบการต่อสู้ก็คือเป็น PG นั่นแหละ นี่คือเหตุผลนะที่เราไม่ใส่ดอ PG เนาะก็คือเราจะใส่เป็นคี Sentinel แล้วก็ตัวนี้เหมือนดอ PG ไปด้วยนะครับผม เกียร์3ใส่ไว้เท่านี้เลยครับผม14ใบก็ถือว่าเยอะนะครับผม แต่ว่า deck มันเล่นด้วยเกียร์3ไง และใบสุดท้ายครับเกียร์5อย่างวอลเคเลียน4ใบครับผม โอเค อันนี้เป็นคำเตือนนิดนึงนะครับผมว่าสำหรับใครที่เล่นเจนิสสายนี้นะครับต้องเตรียมตัวของแดนาราด้วยนะครับผม แดนาราเพราะว่าถ้าไม่มีใบนี้เนี่ยเล่นไม่ได้ นะครับผมส่วน gift นะครับก็ เตรียมไว้เยอะพอสมควรนะครับแนะนำว่าสักประมาณ10 up แน่นอนนะครับผมอันนี้ก็ใส่ gift 1ไป10ใบนะครับก็ถ้ามี gift 2ก็ควรจะติด gift 2ไปด้วยเป็น10เลยนะครับผม เพราะว่า deck มันปั๊ม gift ได้เนาะ deck มาเล่นได้ทั้ง gift 1และ gift 2นะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับ ต่อไปมาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับอันนี้พี่โอเซตมือไว้ครับไว้ให้ง่ายต่อการเล่นเนาะ จริงๆมือเนี่ยแนะนำนะครับให้มีตัวของ ตัวนี้เนาะเบคลุกแล้วก็ ยูเรนัสร่างใหม่ แล้วก็ม้านะครับผมถ้าในกรณีที่เราไม่มีวอลเคเลียนเนาะแต่ถ้ามีวอลเคเลียนก็ไม่ต้องเก็บม้าก็ได้ เก็บดีเคียก็ได้อย่างนี้นะครับผมแต่ที่สำคัญเลยคือต้องมีบนนี้แน่นอนตัวนี้ต้องมีนะครับผมส่วนตัวอื่นยังไงก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็มาเอง โอเคเดี๋ยวเรามาสับกองกันก่อนเพื่อให้อยู่ในสภาพสุ่มนะครับผม <coughs> แน่นอนครับว่า deck นะครับเป็น deck ที่ เริ่มก่อนแล้วโคตรเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะถือในฐานะผู้เริ่มก่อนนะครับผมเริ่มเพิ่มรับเราจนหนึ่งใบ อ่ะชีวิตบอกครับเราก็ ride ตัวของเบคลุกไป ทีนี้ มา ride ปุ๊บ มันจะมี2 skill ที่เกิดขึ้นเนาะก็คือ skill ตัวนี้กับ skill ตัวเริ่ม ถ้าเราอยากจะเผื่อจั่วใบอื่นก็ใช้ skill ของมันก่อน soul blast หนึ่งครับแล้วเราก็ แสดงเราก็แนะนำให้แสดงตัวที่คิดว่าได้ใช้ลงมาในบอร์ดแน่นอนเช่น เจ้านี่หรือน้องมังกรตัวนี้ตัวนี้หน้า van แนะนำว่าให้เก็บไว้ก็ได้บางครั้งเรา ทำให้เขาคิดว่าเราไม่มีนะครับผมสมมติว่าแสดงใบนี้ ยกก็หยิบ เกรด2ขึ้นมือเห็นไหมฮะว่าถ้าเราจั่วเราจะได้ตัวนี้เนาะเราก็หยิบเกรด2ก่อน เกิดเปลี่ยนอะไรได้มันอะไรที่มันดูดีขึ้น หยิบอะไรขึ้นมาชวิง แล้วก็สับกล่อง จากนั้นก็ใช้ skill ของตัวเริ่มครับเราก็จะได้ตัวหนึ่งใบ ชึบโอเคเป็น critical ก็ดีไปอีกแบบครับได้การอ่ะ เราก็จบ turn ครับทีนี้รับ damage เลยครับผม damage check แอสไซออสครับไม่มีอะไร เริ่ม turn เราครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ เอาละเราก็ ride คนนี้ฮะ เป็นอาร์คทูใช้ skill ของอาร์คทูครับ counter blast หนึ่ง แสดงเราก็แสดงตัวเดิมครับ จากนั้นเราจะได้ force หนึ่งใบครับลง van เล่นเป็น force หนึ่งนะครับผม ชึบ แล้วก็มีกันหนึ่งใน soul ครับจั่วหนึ่งใบ โอเคจั่วไปคนนี้ อ่ะเราก็ลงครับทีนี้ soul เราเนี่ยมี5 gauge แน่นอนแล้วทีนี้เราจะยัดตัวอะไรก็ได้ที่เราอยากยัด สมมติพี่ว่าจะยัดเป็น critical ไปก่อนก็ได้ครับ อย่า critical ไปเปิด7 1 2 3 4 5 6 7มี2ใบพอดีครับเราก็แสดง2ใบ สับกองครับ อันนี้คือเราเริ่มก่อนนะเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายจะยืนเกตหนึ่งนะครับผมเราแห่ได้ ชึบชึบ ถ้าหยิบ2ใบครับได้ force 1ใบลง van นะครับผม ถ้าหยิบครบ2ใบก็มีแต่ได้ก็ได้เอาละ van ตี 30,000แล้ว ทีนี้เราก็ลงอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะเราเอาน้องม้าเข้า soul ก็ได้ชึบ หรือจะอ่ะเอานี่ก็นี่เข้า soul ดีกว่า เปิด7เหมือนเดิมถ้าเจอก็จะเป็นผลประโยชน์แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร5 6 7ไม่เจอไม่เป็นไรครับสับกองไป ถือว่าเราได้เติม soul เนาะเพราะ turn หน้าเราใช้ soul เยอะพอสมควรนะครับผม อึชอึช ถ้าเรากลัวโดนกัก dam เราค่อยเลื่อนลงมาอย่างนี้แต่ถ้าไม่กลัวโดนกัก dam ก็ขึ้นไป นะผมสมมติว่าเรากลัวโดนกัก dam แล้วเราเลื่อนลงมาก็ได้เอา van ตี 30,000ได้เช็คไม่มีอะไร ทีนี้ก็ take dam ไปเลยฮะ ที ไม่มีอะไร เริ่ม turn เราครับเราก็จั่วหนึ่งใบครับ มาเลย วอลคิเลียนไม่ใช่นี่มันอยู่เลยนะ force นะครับ ให้เอาลง rear แต่จะลง rear ช่องไหนอันนี้แล้วแต่เรา ลงข้างหลัง van ก็ได้ลงข้างก็ได้ลงข้างแล้วกันเพราะว่าข้างเราเบาเนาะ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับผมเราก็ลงคนนี้ไป ใช้ skill ครับ counter blast หนึ่ง เราก็หาวอลคิเลียนขึ้นมือ สับกองไป การทำแบบนี้นะครับมันจะดีอย่างตรงที่เราจะได้รีดกองออกมานั่นเองเอาขึ้นมือครับเราก็ได้ฟิตไม่ใช่ฟิตได้ force หนึ่งใบลง van อ่ะทำไงต่อ ถ้าเราอยากจะปั๊มกิมมิกก็เอาคนนี้ลงก็ได้ครับ สมมติเอาลงไป หรือว่าถ้าเราจะเก็บไปทิ้งเป็น force PG ก็ลงคนนี้ soul blast สอง soul blast สองชึบชึบอย่างนี้ ก็ได้จะได้ force หนึ่งใบแต่ว่าถ้าเป็นแบบพี่โอ๊ตเล่นตอนนี้นะครับพี่โอ๊ตจะ ใช้อันนี้นะครับ นี่ blast หนึ่งครับผมชาร์จหนึ่งชึบชาร์จเป็น heal แล้วเราก็เก็บ heal ขึ้นมือ ถามว่ามันดียังไงนะครับมันดีตรงที่ เราได้ shield 20,000นะครับผมแล้วเราก็ <coughs> ฟอร์สครบแล้ว เราก็ soul blast เลยครับ 4 7 อย่างนี้ก็ได้ครับหรือจะ2 3 3 2นี้ก็แล้วแต่เปิดแดนดารา ชึบ จากนั้น ลง ยูเรนัส soul blast 2 force ที่ van เพื่อปั๊มพลังครับผม แล้วเราก็ขยับลง ลงวอเคเลียน ใช้ skill ครับเปิด5มีเกรด3ครับก็เอาเกรด3ลงไป แล้ววอเคเลียนครับจะได้3ได้ van เราจะตีแรงมากครับ 53,000วอเคเลียนตี 70,000แล้ววอเคเลียนลุกได้ด้วย <coughs> อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นผู้เริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเขาเกรด2คนนี้ตีไม่เข้าไม่เป็นไรรอรับ trigger เนาะเอา van ตีครับ ตี 53,000แนะนำให้เอา van ออกก่อนนะเพราะว่าวอเคเลียนลุกได้เพราะฉะนั้นเราจะเอา van ได้ trigger ให้วอเคเลียนเช่น critical trigger นั่นเอง twin drive ครับ first check ไม่มี second check critical trigger ครับ อ่ะ วอเคเลียนเนี่ยมันตี 70,000เพราะฉะนั้นให้คีมันก็เลยแล้วก็ ให้คีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อาจจะพลังให้ข้างนี้นะครับตัวนี้ก็คือถ้าเราไม่เช็คตีก็ปล่อยเลยนะครับผม ที่ใดครับขึ้นมือถ้าวอเคเลียนได้จะเอาเข้า soul นะครับผม อ่ะวอเคเลียนตีครับ 70,000 2 คีครับผม มี triple drive ในครั้งแรกครับ ถ้าเขาไปเจอกับ triple drive heal trigger อย่างเงี้ยฮะเราอาจจะ heal ได้นะครับผม ถ้าเราเพราะอีกฝ่ายจะ3 dam พอดี ถ้าเรา heal ได้อาจจะพลังแจกให้ดีเคด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเขาชน trig ก็แจกให้ข้างนี้ไป สมมติว่าเขาชน trig แล้วกันแจกให้ข้างนี้ไป ตัวนี้ก็ไม่ต้องตีแล้วนะครับ second check critical trigger ครับ โอเคลุกได้ถ้าอีกฝ่าย3 dam ให้คีโอเคแต่ถ้าอีกฝ่าย4 dam ให้คีข้างนี้แต่เมื่อกี้เรา heal ได้เพราะฉะนั้นให้คีโอเค ถ้าจะเอาพลังบุกไปเลยก็ให้โอเคไปด้วยก็ได้ครับพลัง ได้ที่3ครับไม่มีอะไรทุกได้ครับนำเข้าสู่ ชึบ ต่อไปครับก็ skill vanguard ครับ rest ผู้ขาดารา2ใบ โอเค ลิออนจะถูก stand ขึ้นมา และทำการโจมตีครับ อันนี้ก็ 83,000 cri เนาะแล้วก็ถ้าเขา PG ก็นี่ตีใช้ skill ครับ soul blast 1ได้เห็นไหมฮะ soul เราเป็นเกรด0แล้วก็ soul blast ทิ้งครับบวก10,000อีกก็จะเป็น power อยู่ที่ 50,000นะครับผมซึ่งอาจจะขึ้น4 dam ไป turn นี้ พอต่อไปเราก็ปล่อย dam รั่ว <laughs> ปล่อย dam รั่วไปเลยครับอันนี้โอเคใต้กล่องด้วยขออภัย ปึ๊บ คี โอเคเลียน อาจจะปาอากาศไปด้วยก็ได้ครับเช่นใบนี้ปาอากาศไปแล้วก็กีเซนคนนี้ถูก retire ช่องการ์ดน้องเข้า soul ได้ครับ ทีเริ่ม turn เราครับ stand and draw เราก็มียูเรนัส ride ครับเพราะว่าเรา soul ไม่ครบเนาะเราก็ต้อง ride ครับ ride ยูเรนัส ได้ force 1ใบก็ลงข้างไปก็ได้ครับอุ้ย force 2เฉยเลยเอา force 1ซี่ ลงข้างอาจจะข้างนี้ครับกระจายกระจายข้างนะเพื่อให้มันตีเข้าทุกเลนเนาะ <coughs> บอดี้เคตออกครับผม เพราะเราไม่มีวอลเคเลียนเนาะเราก็ลงครับบ้านหนึ่งหาวอลเคเลียน นี่ไงเจอ อันนี้คืออีกฝ่ายเพิ่งขึ้น3ครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะยังไม่เจ็บหนักมากเลยแบบ turn ที่แล้วอันนี้ Circle Shift ต้อง ถูกหายไปเมื่อจบ turn นะครับผมอันนี้ได้ force 1ใบก็ลง van ไปฮะเพราะอันนี้มาครับลง van ทีนี้ก็ soul blast ครับ1อ่ะ3 3ครับเป็น6ได้ force อีก1ใบไม่ใช่ force ได้แดนดารา นี่จะได้ force อย่างเดียวเลย อ่ะทีนี้เรามีคนนี้เนี่ยถ้าเราจะโถมสุดนะครับก็ เอาลงไปก็ได้แต่ว่าพี่ว่าจะเก็บเป็นคู่นี้ไว้เอาไว้ทิ้งเป็นคอร์ส PG เนาะ อ่ะไม่เล่นแล้วกันแล้วก็ลงวอลเคเลียนเปิด5อุ้ย คืนนี้เราสามารถทำได้5ได้ครับ ซึ่งก็เอาเลยสิครับ5ได้ อันนี้เป็นการรีดกองไปโดยปริยายนะครับผม อ่ะ ในทีนี้เราก็จะเล่นเหมือนเดิมครับเอา van ตีก่อน van ก็จะเป็น 63,000 ครับผม twin drive ถ้า PG ก็ twin drive first check ก็เอาให้วอลเคก็ได้อ่ะ first check heal 5 damage heal ได้ครับ อย่างเช่นในกรณีนี้ครับเราจะเหมือนเพิ่มโอกาสนะครับในการ เผื่อไปเล่น turn หน้าได้นะครับผมอันนี้แค่ในกรณีเผื่อเนาะ second check โอเคเลียนครับผม เราก็ขึ้นมือมา อ๋อฮิวเราอาจจะให้พลังข้างอย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคตี70,000 70,000 5ได้ 5ได้เช็ค ไม่มี ไม่มี คี ถ้า PG ก็พลังข้างนี้ครับอย่างเช่นเมื่อกี้ให้พลังไป1ครั้งเนาะก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง เรียกพลังถ้า4 dam ก็ให้คีโอเคครับแต่ถ้า5 dam แล้ว PG มาก็กระจายคีข้างไหนก็ได้ครับอาจจะข้างนี้ครับ third เจอแล้ว fourth คี กระจายข้างครับ คีกระจายข้างไป Final check ไม่มีอะไรครับทุกได้ที่ถูกเช็คมาครับนำเข้าสู่ เอาข้างนี้ตีก่อนครับ 33,000 2 คี และข้างนี้ครับตีครับมาตี soul blast อ๋อขออภัยฮะต้อง rest 2ก่อนแล้วก็ลุกมอเคตีเนาะ แล้วก็ข้างนี้ตีครับ soul blast 1ใบ เรา soul blast critical ออกนะครับผมเพราะมันเป็นเกียร์ศูนย์เราไม่ได้ใช้นะ บวกอีก10,000ชึบ ตัวนี้ก็จะเป็น 20,000 30,000 40,000 50,000 อีก2ครินะครับผมก็ เห็นไหมว่าตัวของเกรฟนิวเนี่ยมันมี power สูงมากพอๆกับไฟโนไมนัสเลยเนาะถึงแม้ว่าไฟโนไมนัสเนี่ยมันจะมี power ที่สูงกว่าในกรณีที่เล่น late game แล้วนั่นเองนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป Deck Profile Genesis สาย วอลเคเลียนเนาะหรือก็คือสายของยูเรนัสนั่นเอง สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดlike กดshare กด Subscribe ให้กับพวกเราAYAMA Capital ไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับพี่โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย